มาครับ นี่แม็กมากินข้าวผัดกะเพราร้านยายย้อยคนเดิมครับผมนี่ ดูการผัดกะเพราครับผม กะเพราไฟแดงกะเพราไฟไหม้นะครับ กะเพราหมูธรรมดาธรรมดาครับผมแต่โคตรอร่อยเลยนะครับ ผัดไฟแรงๆครับผมจะหอมนะครับหอมกระทะไหม้หน่อยๆ โอ้ใส่น้ำซุปลงไป เสร็จเรียบร้อยครับผมใส่ใบกะเพราลงไปครับผมโอ้โหหอมมากพี่น้อง ตักลงจานครับผม สุดยอด หอมมากครับผม
แล้ว
เสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้โหน่ากินมากครับผม พี่น้อง มีน้ำซุปกระดูกหมูให้ด้วยนะครับ
ส่งให้แม่ก็20,000น้องเต้
ข้าวผัดกะเพราหมูครับผม
เมื่อวานวันนี้เมื่อวานจะวานนี้เขาก็ซื้อทองให้แม่เขาอีกบาทนึง
สุดยอดครับ
พี่สาวเขาแต่เราไม่ได้สักบาท กูส่งแม่เรียนไปเถอะ
อืม
หมดไปเป็นแสนนะจะบอกให้ส่งกันนะ
เออเออ
สองพี่น้องอะเป็นจบอะ วัดเกาะไข่ด้วยเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยหมดเลยนะ
นี่ ไปตลาดเหลือง
กินตลาดเหลือง
เหี้ยตกใจเลยออกมา
สามถุงเป็นสี่ถุงเนาะ
แล้วขับกูเลย
มันกินข้าวแจกกันเหรอ
โอ้ผมกินมาแล้ว
ไม่ได้จุ่มเหรอ
ไม่ได้เรื่องเลยจืด
ทำไมอ่ะ เอาของแจกเธอจะพอดีหนาล่ะฮะเติมสิ ไอ้นั่นบอกไอ้ส่งมันบอกว่าไม่เอาลูกชิ้นทอดเขาทอดชิ้นนี้เขาทอดไอ้ส่งฉันก็กินก็ทอดได้แต่ชิ้นนี้ก็มี โอ้ยไปละฉันก็มี
อยากกินก็ซื้อมาทอดได้ 4-5 ตัวเลย
แล้วไงกันไหม
กัดนิ้วก้อยไงเลย
เองดิทำไมไม่กัด
ไปฉีดยาไม่ใช่ฉีดได้น้อยนะไปฉีดหลายรอบเลยอะ
วาดเป็นเข็มอะ
เมื่อก่อนก็ฉีดเข้าไปมือใช่ไหมนี่
ใช่ฉีดที่ไหล่เลย
ไหล ต้องไป ให้ครบอ่ะ
ไม่ครบ กว่าจะรู้ว่าแพ้ยาอะไรอีกเกือบ5 เข็มมาแรกอะ
ตอนนี้ฉีดตรงนี้ไม่เจ็บไอ้ตรงนี้ไม่ไหนอะตรงฉีดตรงนิ้วก้อยเนี่ยเข้าตอนฉีดยาเข้าไปอ่ะ เออ ร้องลูกหน้าผมอะ
ตัวโตยังโชว์เข่งอีก
เข็มรอยสักไม่กลัวเจอเข็มเนี่ยกลัว
เขาเก็บฉีดยา
แล้วจะขายว่าร้องตะลั่นเลย
อ๋อนี่มีสองตัวเหรอที่ไรขับ
ตัวมันสองนะ
เมื่อกี้ก็ตัวไม่ได้ขับผมแต่ว่ามันไม่ได้ขับเท่าไหร่จ้องจ้องอยู่